นะครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำนะครับ ที่0องศานะครับ ทีนี้เนี่ยเราคลายความร้อนเราไปแช่ตู้เย็นเย็นลงเย็นลงเย็นลงน้ำที่0องศาจะเย็นตัวลงกลายเป็นน้ำแข็งที่0องศานะครับ หรือเรามีน้ำแข็งที่0องศา เราได้รับความร้อนนะครับ มันก็ละลายละลายกลายเป็นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนสถานะหรือการเปลี่ยนเฟสเนี่ยจะเกิดที่จุด freezing point freezing point จะเปลี่ยนจาก liquid กลายเป็น solid นะครับ melting point จาก solid กลายเป็น liquid เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนสถานะเกิดที่จุด boiling point condensation point และ melting point กับ freezing point นะครับ boiling point กับ condensation point อยู่ที่จุดเดียวกัน แต่ boiling point เรามองจากการเปลี่ยน liquid กลายเป็น gas condensation point เปลี่ยนจาก gas เป็น liquid นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับของน้ำ100องศา ส่วน freezing point มองจากการเปลี่ยน liquid เป็น solid นะครับ ส่วน melting point จาก solid เป็น liquid ที่0องศานะครับ ในกรณีของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยจะเปลี่ยนที่จุดนี้และจุดนี้เท่านั้น ระหว่างนั้นจะไม่เกิดการเปลี่ยนสถานะจะเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ